สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กับช่องสนามบอลอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเจ็ดผู้เล่นชุดหลักของฮองอันยาลายที่กำลังจะหมดสัญญาจะมีใครกันบ้างก่อนจะไปเริ่มกันเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนามบอลเป็นกำลังใจไว้ให้พวกเรากันด้วยนะครับเจ็ดผู้เล่นเนี่ยที่กำลังจะหมดสัญญากับฮองอันยาลายเนี่ยที่เป็นตัวหลักๆในทีมเนี่ยได้แก่ วูวานทัน ต่วนอัน เลอส่วนเจืองฟงฮุยยุยและสองตัวเก่งประจำทีมอย่างคงเฟืองและวานต่วน เรียกได้ว่าถ้านักเตะพวกนี้เนี่ยไม่ต่อสัญญากับฮองอันยาลายเนี่ยฮองอันยาลายเนี่ยเจอปัญหาใหญ่แน่ ท่ามกลางข่าวลือมากมายจากสื่อเวียดนาม ว่าทีมอย่างโฮจิมินห์ซิตี้เนี่ยสนใจดึงคงเฟืองส่วนเจืองและวานทันโอ้โหเรียกได้ว่าจะเอาหมดทีมเลยจริงๆ และไหนจะมีไส้งอนเนี่ยที่สนใจฟงฮุยยุยอีกด้วย แต่ข่าวลือทั้งหมดเนี่ยก็คงต้องสยบไปก่อนเนื่องจากประธานดึกเจ้าของสโมสรฮองอัญญาลายเนี่ยได้ออกมาพูดแล้วนักเตะทุกคนเนี่ยที่กำลังจะหมดสัญญาได้รับอนุญาตให้สามารถคุยเรื่องสัญญากับสโมสรอื่นได้ สองสาม เดือนก่อนจากที่สัญญาจะหมดแต่จนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีผู้เล่นคนใดของผมเนี่ยนะที่มาขออนุญาตผมออกจากสโมสร ประธานดึกเนี่ยค่อนข้างมั่นใจเลยทีเดียวว่าจะเก็บนักเตะเหล่านี้ไว้ในทีมได้ ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมารอลุ้นกันว่าบทสรุปเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร เจ็ดนักเตะเนี่ยจะเหลือสักกี่คนที่อยู่กับทีมฮองอัญญาลายต่อสัญญากับทีมต่อ ก็ต้องมารอลุ้นกัน ก่อนจะจากกันไปเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนามบอลเพื่อเป็นกำลังใจไว้ให้พวกเรากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
บรูคเฮาส์คอลเลจ ฟุตบอลอะคาเดมี่ โรงเรียนมัธยมฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศอังกฤษ